จบ เออ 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 เออปะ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 เออ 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 เออปะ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 ติ่งแนทติ่งแนทปะปะปะ
ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี เติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้า ทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง ตอนนี้ทางร้านเติมโค้ดเกมมีเติม League of Legends บน พี ซี ด้วยนะคะ เพียงใช้ชื่อในเกมและแฮชแท็กหลังชื่อก็สามารถเติมได้แล้ว ลดราคาสูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกมาก นอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกม ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ แย่ แย่ เฮ้ย นายฟิลีข้างหลัง แย่หวาน จบ อืม ไม่เลิก โอ้ย โดนดาวตก โอ้โห โอ้ ความสวย อืม รู้สึกฉ่ำเวอร์ นั่น นั่น อันติไม่มีอ่ะประเด็น โอ้ยไม่ถึงวะ จบ ทำเป็น skill ใส่ทำมาเป็นทำมาเป็น ไปอาไปอา จบ คือแบบยิงฉ่ำเวอร์ โอ้โหนะฟิลิไล่ฉันเวอร์ อ๋อจุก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  skin นี้ legend skin นี้ legend skin นี้ legend Oh my god oh my god เฮ้ย อ่ะ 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 แหม ลงทุนจังเลยนะ แหม โอ้ยเยอะสิ่งอีดอก เยอะสิ่งเหลือเกินนี่ เอาไล่เลยค่ะ จบ นี่โอ้ยอยู่ไหนคะอยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ อ่ะ เออ ฉ่ำมากเอาฝั่งนั้นกดยอมเลยคืออะไร กำลังยิงมันๆเลยโอ้นี่นะคะ เช็คด้วยเช็คด้วยสะบัดผมสะบัดผม damage อันดับหนึ่งสะบัดผมสะบัดผม เออ เออ เออเออ เออ เออ เออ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  นี่ค่ะแบบใหม่ วิ่งค่ะวิ่งค่ะยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมัน จึงใจจึงใจจึงใจนะคะเว้ย อยู่นี่ค่ะ มันอยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ เออ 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 เออลดลดเออ เออ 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 นี่ค่ะ เออ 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 โอเค โอ้โห โอ้โหอะไรขนาดนั้นหนู อะไรขนาดนั้น เป็นอะไรขนาดนั้น เป็นไรมาดูนม <laughs> แรงมากคือจะมาดูนมแม่ชีเหรออีพวกเนี้ยถ้าจะมาดูนมกูอะคือมึงบาปแล้วนะกูเป็นแม่ชีอยู่นะไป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  เออ ปบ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  มาค่ะมาตบมันค่ะอีเนี่ยเม็ดดีนะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ช่วยก่อน เอางี้ โอ้ย เออเออ เออ เออ เนี่ยคือเม็ดปะ คือมาแล้วมาอีกคือหนุ่มเม็ดอะไรขนาดนั้น นี่นะ นี่นะนี่นะ เออ ได้อยู่ค่ะเนี่ยเห็นปะมันเสืออีกแล้วอ่ะคือเคยได้สองสองปะถามหน่อย คือเป็นอะไรมากป้าหนู คือถ้าเราได้เฮกเทคสี่ตัวคือเลิศจบ เอางี้ นั่น นั่น เออ เออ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  นี่กูยิงสู้เวอร์ แต่เหลือสเมล่าอีกละสเมราสเมรา เออ เออเก็บแต่ละจ้า น่ารักค่ะ มาสมิล่าตุยแล้ว เอาไม่ทันแล้วมั้ง นี่หลบนะโอ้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 เพชรเจ็บโอ้ยเพชรเจ็บโอ้ยเพชรเจ็บ แน่ ล้อกูฟาร์มตลอดค่ะ มึงมาลุมกูมึงมาอะไรกลัวกูฟาร์มตลอดค่ะ อย่านะเออรอเฝ้า รอเฝ้า เออ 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 เออเออรอค่ะ รอ กูบอกให้รอ ตายสมอง เออ เออ เออนี่ค่ะเออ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 กูยิงสู้อย่างเดียวค่ะกูยิงสู้อย่างเดียวค่ะ เออ เออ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 กูยิงสู้อย่างเดียวค่ะ พอละโอเค โอเค ไป อย่านะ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  เออ อย่านะอย่านะ มันแฟนหนีไปแล้วมันแฟนหนีไปแล้ว อ่ะ โอเค มา อ๋อ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ หนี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  เดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุยยิงสู้ยิงสู้ไปเรื่อยๆ เออเออ จบนะจบนะมา ลอร์ดโดมินิกมึงจะยืนยังไงกันไหวค่อยๆดันนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มา ลงมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลงมา อาเต้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  นี่ค่ะ ช้ำๆนี่โอเคก็ถือว่าโอเคแหละเพราะว่ามันเป็น damage จากการที่แบบก่อนอันนี้เราโดนลุมด้วย แต่ก็ฟื้นได้จ้า
สิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมโลกใบเดียวกับเรา รวมถึงพวกลิงชายขอบ
ใช้เป็นสันนิบาตแดกละค่ะเราต้องฟาร์มไปก่อน Miss Fortune มันตอนแรกมันไม่ค่อยแรงอ่ะ โอเคปะ ได้ได้ฉันฆ่าได้ น่าจะเก็บได้หนอ อ้าวไม่ได้หรอ โอเค เออ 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 ลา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  โอเคไม่เป็นไร เอานี้ก็ได้ หนูตีไปเลยก็ได้นะ <laughs> เอาเป็นว่า เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะจะมีฮิวแล้ว เออลาลาลา ลาลาลาฉันจะไปตรงมังกรนะฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง นี่ไง ฉันสัมผัสได้ เอา เออ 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 เออเออ หวายหวานหวานค่ะ เออ เออเออเออ ไปด้วยค่ะ อ่ะ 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 ไอ้ก็ โอ้ god Oh my god อ่ะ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 ไม่ได้โดนอะไรนะ คือในแบบ เสียงยิงจ้า จะไปจิบมากนะ
เออ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ
น่าจะมาช่วยฉันก่อน ฉันกำลังตีไพ่อยู่ อีไพ่มันสารแน่กับฉันกำลังไปค่ะ
อ่ะ อ่ะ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 
โอเค จิม ชัดดาว
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
ชัดดาวสองชัดดาว โอเค ได้อยู่ ชัดดาวสาม ชัดดาวสี่ไหม ชัดดาวสี่
อ่ะ ปึ๊บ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 สนั่นมากอีดอก อ่ะ
ตายแล้วไพ่อ่ะ อ๋อ อ๋อ เนี่ยเห็นปะคือเข้าหากูว่าไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนกูอยู่ครบจ้า ไม่เป็นไรจ้า เพื่อนกูอยู่ครบจ้า เออ นี่ค่ะ ความสวยนะน้องนะ
เออเออ
เอาดิ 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 เออ เอาดิ เอาดิ ยังไง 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 โอ้ยโดนเปียกูแฟดเลยค่ะ ขอตีมังกรให้ก่อนละกัน โอเค ทันปะเนี่ย น่าจะทันนะ ดอก ยิ่งใหญ่อลังการ
อ่ะ
โอ้ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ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 
ตายเสมอง ไปค่ะ ไปโชว์สันนิบาตแดกใส่มันค่ะ ไปโชว์สันนิบาตแดกใส่มันค่ะ <laughs> จบนะคะจบนะคะ นี่ เวรกรรมก็มีจริงบาปกรรมก็บาปเองแหละ
เวรกรรมก็มีจริงเวรกรรมก็บาปจริงแหละ ปล่อยมันผ่านไป
อ่ะ อ่ะหวานหวานหวาน ยังมีฮิลอยู่นะจ๊ะ อย่าทำเป็นเล่นนะ อย่าทำเป็นเล่นนะเออ เออ ไปละค่ะฉันไม่ตายดีกว่า ฉันไม่ตายดีกว่าฉันไม่ตายดีกว่า ให้จริงค่าดีกว่า มอร์กาน่าไม่ต้องเอาเออ เออเออเออ เออเออเออเอาดิต้นไม้กัดอยู่นะ เออ เออเออ เออ โอ้ยชีแฟดชีแฟดแล้ว กัดมันตายรอด ไงล่ะเออ เออ เออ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 ปะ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 เออ เออ เออเออปะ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 ติ่งแนทติ่งแนทปะปะปะ
ติ่งแนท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 ติ่งป้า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 ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ใครคือเร่งสปีดค่ะ เออ เลิก แหม ฉันก็สู้คนนะคะอ่ะยังไงดีจ้ายังไงดีจ้า เอาไงดีจ้า อ่ะ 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 โอเค โอเค วาย ยังอยู่เลย นี่เป็นเพราะว่าฉันสวดภาวนาทุกวันนะคะ พูดแล้วก็สวดเลยดีกว่า พระเจ้าคุ้มครอง นี่สวดแบบใหม่ <laughs> แล้วก็เราไปหาล่อน นะคะเมล แล้วเราไปหาล่อน ไป อยู่ไหนวะ อยู่แถวนี้แน่เลยอะ นี่ค่ะ ก็เตรียมขิดไปเลยจ้า บาดเลือดแค้นมันบาดเลือดแค้นมัน นั่นมาแล้วค่ะคาเมลมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะบาดเลือดแค้นมันบาดเลือดแค้นมัน
เออ เริ่มจะเยอะเกินอีดอก เลิก แหม what happened มาอีกละ มาอีกละมาอีกละ ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด คือเป็นไรหรอ ก็บอกอยู่ว่าพี่มีจอหนูก็ยังจะมั่นอะไรอะค่ะตัวเธอ อ้าว กดตอนย่าไปเลยสิคะ นี่ค่ะยิงสู้อย่างเดียวค่ะ เออ ดันจบดีกว่ามันมัน ไหนคนอื่นมันไปไหนกันหมดแล้วไม่เล่นแล้วเหรอ อ๋อไม่เล่นละ โอเคจบจบจบ เออ จบนะคะ อะไรประมาณนี้อเมริกาทุกคน S ครั้งแรกอเมริกา อเมริกา damage แล้วพอแล้วไม่เล่นแล้ว